สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของแม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกท่านสบายดีนะคะ ขอบคุณจากใจเลยที่ทุกคนแวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจมาเติมใจมาหนุนใจให้กัน ยินดีมากมายเลยค่ะ อยู่ในต่างประเทศเหงาๆพอได้กำลังใจจากทุกคนจากเพื่อนนะคะ ก็รู้สึกอิ่มใจแล้วก็มีความสุขมากๆ ชีวิตในต่างแดนลำบากค่ะทุกคนมันไม่ได้สวยหรูเหมือนกับที่หลายคนคิดแล้วก็มีหลายคนอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกับจิตใจเราเลยก็คือคำพูดของคน พี่หนิงอยากให้กำลังใจทุกคน อย่าสนใจกับคำพูดของคนอื่น อย่าเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินชีวิตของเราว่าเราดีหรือไม่ดี เพราะว่าเราเท่านั้นที่รู้ตัวดีว่าเราทำอะไรแล้วทำเพื่อใคร ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่บ้านที่อยู่ต่างแดนทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะ วันนี้พี่หนิงอยากจะมาเตือนภัยเตือนสติกับผู้หญิงไทยนะคะ หลายๆท่านเลยที่มีความตั้งใจที่อยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงมาตัวเอง แล้วก็อยากจะมาเปลี่ยนชีวิต อยากมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ มีหลายคนค่ะที่ต้องการที่จะแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็บางทีก็ความต้องการก็ทำให้ขาดสติในการตัดสินใจนะคะ พี่หนิงอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าได้หลง อย่าได้หลงเชื่อนะคะ อย่าได้หลงเชื่อคนที่ขายฝันให้กับคุณ เพราะว่าทุกวันนี้มีหลายเพจ มีหลายคนเหลือเกินนะคะ ที่ต้องการที่จะแสวงหากำไรจากพวกคุณอยู่ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อดีๆของเขานั่นเอง เพราะว่าเขาจะจับจุดอ่อนของของหญิงไทยเนี่ยที่ต้องการที่จะแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย เอาจุดอ่อนของคุณเนี่ยค่ะมาเป็นช่องทางทำมาหากินของเขา เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีสตินะคะ อย่าเชื่อคำพูดคนโดยเด็ดขาด อย่าหลงเชื่อคำพูดคนที่ขายฝันให้กับคุณอย่างสวยหรูว่าจะสามารถที่จะหาคู่ให้คุณหาคนมาแต่งงานหาฝรั่งให้จับคู่ให้ ทุกคนคะต้องคิดนะคะว่าตอนนี้มันศตวรรษที่เท่าไหร่แล้วนะคะ มันไม่ใช่สมัยก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วที่การติดต่อกับฝรั่งนี่ยากเหลือเกิน ถ้าใครอยากจะได้แฟนฝรั่งเนี่ยจะต้องมาทำงานที่แหล่งของฝรั่งภูเก็ตพัทยา หรือที่ไหนก็ช่างที่มีฝรั่งเยอะๆที่เที่ยวบาร์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะต้องมาแบบนั้นถึงจะสามารถที่จะพบเจอกับฝรั่งนะคะ หรือเจอกับฝรั่งก็ในที่ทำงานหรือในลักษณะที่ว่าเป็นผู้ร่วมงานกันนะคะ เพราะว่าการคบกันของแต่ละคนนี่ก็จะเป็นการติดต่อคบหากันในที่ต่างๆกัน และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าอย่าให้คำพูดดูถูกของคนอื่นเนี่ยมาบั่นทอนสุขภาพจิตใจของเรานะคะ เพราะว่าเราเท่านั้นที่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ อย่าให้คนอื่นมาคำพูดของเขาเนี่ยมาทำให้มาตัดสินชีวิตของเรา อย่าให้คำพูดของคนเนี่ยมาทำให้ตัวเองรู้สึกแย่นะคะ อย่าไปสนใจค่ะคุณผู้ชมเดินหน้า แล้วก็รู้เรารู้ว่า my goal ของเราคืออะไร เรารู้ว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราคืออะไร เราเดินหน้า เราไม่ต้องไปสนใจคำคน คนไหนดีเราคบ คนไหนไม่ดีเราก็ถอยห่างแค่นั้นเอง เราไม่ต้องไปมีเรื่องมีราวกับใครทั้งสิ้นนะคะ พี่หนิงมีความคิดอยู่เสมอว่าในโลกใบนี้มันจะมีอยู่แค่สองสิ่งเอง คือสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ไหนที่เราชอบเราก็ทำมันให้ดีที่สุด สิ่งไหนที่ไม่ชอบเราแค่ก็ไม่ต้องหนีจากมันค่ะ เพียงแต่ว่าทำยังไงให้อยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบให้ได้ มันก็จะไม่เกิดปัญหา เพราะว่ามันไม่มีใครหรือว่าไม่มีที่ไหนที่จะไม่มีสิ่งที่เราไม่ชอบเลย มันก็จะมีทั้งชอบและไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงให้เราอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบให้ได้ เราก็จะทำให้เรามีความสุข แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น ก็เราก็จะมีความสุข พี่หนิงเชื่ออย่างนั้นนะคะ อาจจะคิด อาจจะคิดแต่ว่าในแง่บวกจนเกินไป หรือว่าพี่หนิงอาจจะมีสังคมที่ไม่กว้างเท่าไหร่ อาจจะอยู่ในสังคมแคบๆ เพื่อนฝูงก็ไม่ได้คบคนมากเท่าไหร่ แต่ว่าชีวิตที่ผ่านๆมา ประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะคะ หลักที่พี่หนิงยึดเนี่ย หลักในการไม่ว่าจะการคบเพื่อน ไม่ว่าการจะใช้ชีวิตคู่เนี่ย มันก็ใช้ได้นะทุกคน มันไม่เสียหายเลยค่ะ ลองก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ มีหลายคนค่ะทุกคนนะคะ เวลาที่กลับไปเมืองไทยเนี่ย ตอนอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ก็ถูกกันดีรักกันดีแหละ สองคนเนี่ย สองคนสามีภรรยาไปไหนก็ไปด้วยกัน นุ้งนิ้งคุยกันนะคะ ไปไหนไปด้วยกัน ไปท่องเที่ยวไปไหนไปด้วยกันไม่มีปัญหา ไปเที่ยวต่างประเทศไปไม่รู้กี่ประเทศก็ไม่มีปัญหา แต่พอมาเที่ยวเมืองไทยมีปัญหาเกิดขึ้นทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม หรือว่ารู้อย่างนี้ไม่กลับมาเที่ยวเมืองไทยดีกว่า รู้อย่างนี้เวลากลับเมืองไทยกลับคนเดียวดีกว่า ไม่เอาสามีกลับด้วยนะคะ พอรู้อีกทีก็สายเกินแก้แล้ว ก็คือเสียสามีให้กับคนอื่นไปแล้วนะคะ เพราะอะไร พอมาอยู่ พอมาเที่ยวที่เมืองไทย ภรรยาก็ไม่ค่อยสนใจสามีหรอก ก็ปล่อยสามีไปเที่ยวไปไหนไปคนเดียว ไม่ได้สนใจ ปล่อยให้เขาก็บอกว่าเออให้อิสระเขาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วคุณสามีเราอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ เราชอบคิดแทนสามี พอเราคิดแทนสามีเราก็จะเสียใจภายหลัง คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันมีคนที่จะคอยที่จะเป็นมือที่สามเราอยู่ตลอดเวลา อย่าพยายามทำให้ชีวิตเรามีช่องโหว่ช่องว่างให้กับคนมือที่สามเข้ามาแทรกโดยเด็ดขาด คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามีหลายคู่นะเวลาที่กลับเมืองไทยเนี่ย ภรรยาสามีภรรยาเนี่ยต่างคนต่างเดิน เดินเที่ยวก็ต่างคนต่างเดินไม่จูงไม้จูงมือกันเหมือนแต่ก่อน ซึ่งมันก็ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเมียฉันไม่อยากจับไม้จับมือฉันหรือว่าฉันอ้วนขึ้นฉันขี้เหร่ขึ้นฉัน ไม่หล่อเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยฝรั่งก็จะคิดไปนะแต่ว่าภรรยาเองก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็แบบว่าเอออาจจะปล่อยปล่อยเขาเดินไปไม่คิดอะไรมากแต่ที่จริงอ่ะพี่หนิงถึงถึงบอกว่าอย่าคิดแทนคุณพ่อบ้านนะถ้าเราคิดแทนคุณพ่อบ้านเมื่อไหร่ในชีวิตคู่พังทันทีเพราะว่ามันมีหลายคนที่คอยที่จะมาเป็นมือที่สามคอยที่จะมาเสียบทันทีเลยถ้าคุณมีช่องว่างเนี่ยเขากระโดดใส่ทันทีเลยนะคุณผู้ชมอย่าให้มีช่องว่างในชีวิตคู่เด็ดขาดไม่ว่าวันนี้หรือวันข้างหน้านะคะขอให้เราทำเหมือนวันแรกที่เรารู้จักกันวันแรกที่เราคบกับเขานะคะ พี่หนิงยึดคติแบบนี้นะสามีเนี่ย การที่จะอยู่กับใครสักคนเนี่ยอย่างอย่างคลิปที่แล้วพี่หนิงเคยพูดว่ามีผู้ชายที่ทั้งหล่อทั้งรวยฐานะดีการเงินดีทำไมพี่หนิงไม่เลือกนะคะสามีรวยไม่ใช่จะดีเสมอไปสามีรวยแต่เขาไม่ให้เกียรติเรานะคะเขา บังคับข่มเหงเราเนี่ย เราก็ไม่ได้แล้วเราก็ พี่หนิงคือรับไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่หนิงจะไม่เลือกเอาที่สามีรวยแค่เขาขยันก็เพียงพอแล้วนะคะความขยันเราก็จะมั่งมีได้ในอนาคตนี่คือสิ่งที่พี่หนิงคิดนะคะสองนะคะสามีไม่ต้องหล่อทุกคนไม่ต้องหล่อ แต่ว่าเพราะว่าสามีหล่อเนี่ยถ้าเขาไม่รักเดียวใจเดียวก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นพี่หนิงจะตัดความหล่อออกไปเลยนะคะขอแค่เป็นผู้ชายที่ใจดีอบอุ่นดูแลเราได้เท่านั้นก็พอ อีกอย่างคือสามีที่ฉลาดนะคะก็ไม่ดีเท่าสามีที่ยอมรับในตัวของเราในตัวตนของเราเราเป็นแบบนี้เราเป็นของเราแบบนี้ ก็มีความสุขแล้วนะคะไม่จำเป็นจะต้องฉลาดมากมายนะคะ สามีที่เก่งเก่งแล้วก็ไม่ให้เกียรติเราแบบนี้ก็ไม่เอาค่ะคุณผู้ชมพี่หนิงนี่ไม่ชอบผู้ชายที่บอกว่าตัวเองเก่งเกินแล้วก็ไม่ยอมรับคนอื่นไม่ให้เกียรติคนอื่นแบบนี้พี่หนิงก็ไม่คบเด็ดขาดนะคะตัดไปเลยปัญหานะคะตัดไปเลยออกจากชีวิตไปเลยถ้าเราถ้าเราเลือกแบบนี้แล้วชีวิตเราจะมีความสุขมากๆอ่าเราบางทีเราอาจจะได้ทั้งสี่ข้อเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าเราใจะเย็นๆเราเลือกคนที่เราคิดว่าเราอยู่ด้วยได้อย่าอยู่เพื่อเพราะว่าแค่เงินอย่าอยู่เพราะว่าเขาให้เงินเราอย่าอยู่เพื่อว่า เขาช่วยเรานู่นนี่นั่น โดยที่เราไม่มีศักดิ์ศรีในตัวเราเออเราเลยเนี่ยพี่หนิงไม่เอาเด็ดขาดนะคะ พี่หนิงจะสรุปเลยนะคะว่าสามีรวยก็ไม่ดีเท่าสามีที่ขยัน สามีหล่อก็ไม่ดีเท่าสามีที่มีความรักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์กับเรา สามีฉลาดก็ไม่เท่ากับสามีที่ รักในตัวตนของเรา แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น สามีเก่งก็ไม่ดีเท่าสามีที่ให้เกียรติเรานะคะ สี่ข้อหลักเองค่ะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเราสามารถ หาผู้ชายที่เป็นแบบที่เราต้องการได้เนี่ย เราจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ แต่บางคนเนี่ยจะชอบผู้ชายหล่อรวยนะคะ ก็เก่งแล้วก็ฉลาด คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจ คนที่รวยเก่งฉลาดนะคะ เขาก็จะมีอีโก้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน นี่ก็เป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆของพี่หนิงนะคะ เพราะว่าพี่หนิงมีความรู้สึกว่าการที่จะมีชีวิตคู่ การที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่ลิขิตชีวิตตัวเอง ที่พี่หนิงได้พูดในเรื่องนี้ เพราะว่าพี่หนิงมองว่าหลายๆคนเนี่ย หญิงไทยหลายๆคนเนี่ย ทำไมการที่จะหาคู่สักคน ทำไมคุณจะต้องหาคนที่ ต้องติดต่อให้คนอื่นหาให้ คุณต้องไปเป็นสมาชิกเพจนู่นเพจนี่ ให้เขาหลอกเอาเงินคุณ จะมีใครที่จะมาจริงใจ แล้วก็ไม่หวังผลประโยชน์กับเรา มันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราหรอก เราเป็นใคร ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ เขาจะมาช่วยเราทำไม ให้เสียเงินค่าโทรศัพท์เขา ค่าอินเทอร์เน็ตเขา ค่าเสียเวลา ค่าเสียเวลาทุกของเขาอีก เขาไม่มีใครที่จะมาทำให้เราฟรีๆ เพราะฉะนั้นคิดเลยนะคะ ว่าคนที่มาขายฝันมาเชิญชวนคุณนะคะ ไปหาคู่ จะหาแฟนฝรั่งให้ จะหาสามีฝรั่งรวยๆให้ จะได้มาอยู่บ้านหลังโตๆ มาขับรถเปิดประทุนนู่นนี่นั่นนะคะ นั่นคือเขามาขายฝันให้มีสติก่อนที่จะหลงเชื่อนะคะ อย่า เชื่อเขา ง่ายจนเกินไป เพราะว่านั่นคือจะเป็นช่องโหว่นะคะ จะเป็นช่องว่างในการที่เขาจะมาหารายได้จากตัวคุณเอง อาจจะเสียจากน้อยไปหามากนะคะ เขาอาจจะค่อยๆเอากับคุณวันละนิดวันละหน่อยโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พี่หนิงอยากจะมาบอกเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าการที่จะมามีแฟนต่างชาตินะคะ อยากให้ทุกคนหาด้วยตัวเอง ลิขิตชีวิตตัวเอง วางแผนชีวิตด้วยตัวเองว่าเราต้องการยังไง ต้องการผู้ชายแบบไหน ถ้าต้องการผู้ชายหล่อรวยก็ต้อง ขยันนะคะ ก็ต้องขยันไปในแหล่งที่ผู้ชายหล่อรวยเขาอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าถ้าเราอยากได้แฟนหล่อแฟนรวยเนี่ย เราไม่ได้เมา เราไม่ไปหา เราไม่ไปอยู่ในจุดที่ผู้ชายหล่อผู้ชายรวยเขาอยู่นี่เราก็ไม่มีทางเจอค่ะทุกคน อยากได้เสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้ผู้ชายแบบไหนในทัศนคติของคุณ ในอุดมคติของคุณนะคะ ในสเปคของคุณ คุณก็ต้องไปในจุดที่ผู้ชายเหล่านั้นอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะมาให้คนออนไลน์ขายฝันให้คุณนะคะ นี่คือความรู้สึกของพี่ พี่หนิงอยากจะเตือนทุกคนนะคะ อย่างให้ทุกคนใช้สติในการที่จะ ฝากชีวิตไว้กับใครสักคนเนี่ยนะคะ อย่ามั่นใจกับคนเกินจนเกินไป แล้วเราจะเสียใจ เงินทองทุกบาทที่เราหามาได้เนี่ย เราอย่าให้คนอื่นมาเอาไปง่ายๆ เพื่อเพราะว่าเพื่อความ เอ่อ เอ่อ เพราะความที่เราเชื่อใจเขานะคะ บางครั้งคนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจ บางคนอาจจะพูดเพราะพูดหวานพูดดี แต่ก็ อ่า เป็น อ่า ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งนะทุกคน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนใช้สติ พี่หนิงบอกเลยนะคะว่าไม่มีใครที่จะมาช่วยเราโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือไม่ได้หวังประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการมามีแฟนในต่างชาติก็ไม่ได้ยากจนเกินไปในสมัยนี้ เราสามารถติดต่อพูดคุยแชทกับหนุ่มได้ แล้วก็เลือกได้ คนไหนไม่ใช่เราก็บล็อก คนไหนไม่ใช่เราก็ออกมาแค่นั้นเอง เราไม่ต้องมาเปลืองเนื้อเปลืองตัว ทุกวันนี้มันมีสื่อสังคมออนไลน์ให้เราได้ติดต่อได้มากมาย เพราะฉะนั้นอย่าได้หลงกลหลงเชื่อคนที่มาขายฝันเลยนะคะ น้องๆ อ่า คนไทยหญิงไทยทั้งหลายนะคะ ที่ อ่า กำลัง อ่า ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าจะมาเริ่มต้นชีวิตในต่างแดน ให้มีสตินะคะ ก็เล็กๆน้อยๆจากแม่บ้านอเมริกา ถ้าชื่นชอบวิดีโอของแม่บ้านอเมริกาก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอ อ่า ให้คุณแม่บ้านต่างแดนนะคะ อย่าลืมอย่าปล่อยปละละเลยกับคุณพ่อบ้านนะคะ ให้รักแล้วก็ดูแลกันทุกๆวันนะคะ อย่าคิดว่าอยู่กันนานอยู่กันมาหลายสิบปีแล้วนะคะ อ่า ผู้ชายจะเบื่อ ผู้ชายจะ อ่า แบบนั้นแบบนี้อย่าคิดแทนคุณสามีนะคะ ให้ทำเหมือนกับเรารู้จักเขาในวันแรกนะคะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเรายังรักเขาเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าเราคิดแทนเขาเราถอยห่างออกมากลัวเขาไม่ชอบ กลัวเขาไม่ชอบอย่างนั้น กลัวเขาจะไม่ชอบอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ชอบแบบนั้นเขาคงไม่เอาเราตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เขาคงชอบในตัวที่เป็นตัวตนของเรา ชอบที่เราดูแลเขาปฏิบัติเขานะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำเหมือนวันแรกที่เรารู้จักกัน แล้วชีวิตคู่จะมีความสุขค่ะ ไม่มี อ่า คู่ไหนที่มีชีวิตที่ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะคุณผู้ชม อ่า ทุกคนก็มีอุปสรรค แล้วก็มีปัญหาแตกต่างกันออกไป แล้วก็ขอให้ทุกคนใช้สติในการ อ่า แก้ปัญหา อย่างตัวแม่บ้านอเมริกาเองอยู่ที่นี่นะคะ อ่า ก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ก็มีสติในการแก้ปัญหา แต่ก็จะ อ่า สบายใจหน่อยตรงที่ว่า อ่า อ่า เราอายุเยอะแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อย อ่า ทะเลาะเบาะแว้งกันเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะใช้สติพูดจากัน แล้วก็ปรึกษาหารือกันเปิดใจกันนะคะ ให้อีกคนนึงพูดให้จบก่อน แล้วเราก็ฟัง แล้วก็พอเขาพูดจบเราก็ค่อยพูดนะคะ ไม่ใช่พูดกันสวนกันไปสวนกันมา มันก็จะเกิดการทะเลาะกัน พอทะเลาะกันแล้วมันก็หาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับฟังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเลยนะคะ นี่ก็เป็นความรักความปรารถนาดีนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันแบบสบายๆไม่ซีเรียสนะคะ ไว้คลิปหน้าก็ค่อยคุยเรื่องแบบ อ่า มีสาระ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ วันนี้ก็จะพูดแบบสบายๆเลยคือแบบว่าแค่อยากส่งกำลังใจให้กับคนไทย เพราะว่าบางคนมีหลายๆท่านเลยที่แบบว่าจิตใจอ่อนแอ แล้วก็มองว่าสามีเนี่ยหมดรักเราแล้ว ไม่ค่อยสนใจเราเหมือนแต่ก่อนนู่นนี่นั่นมัวแต่ทำงาน ไม่สนใจไปไหนก็ ไม่ค่อยถามกินอะไรก็ไม่ค่อยถามอะไรเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่หรอกค่ะ บางครั้งเราอย่าไปคิดแทนเขานะคะ ถ้าเขาไม่ถามเราเราก็ถามเขานะคะ มันก็จบแค่นั้นเอง เขาอาจจะรอให้เราถามเขาอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดแทนคุณสามีนะคะ ให้เรามีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติเขาเหมือนวันที่แรกที่เรารู้จักกัน และชีวิตคู่จะมีความสุขค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมวิดีโอของแม่บ้านอเมริกา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ